สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมภ์กันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Six of Swords นะครับ หรือว่าไพ่6ดาบ เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับ เขากำลังมีความสุขกับการที่วิ่งไล่ความฝัน วิ่งไล่ตามความรักของเขา สิ่งที่มันสวยงามมาโดยตลอด ไพ่ใบนี้ก็ได้บ่งบอกความรักของชาวราศีกุมภ์ว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยเคยรักใครสักคนหนึ่งจนมองไม่เห็นความดีไหมจนมองไม่เห็นความดีหมายความว่ามองเขาเป็นสิ่งที่สวยงามมาโดยตลอด มองเขาเป็นสิ่งที่เหมือนกับวาดฝันไว้ด้วยกันว่าจะได้รักกันนะ จะได้คบกันแล้วก็เหมือนกับสร้างอนาคต มีแสงสว่างเห็นไหมครับ จะดีขึ้นจะผ่านความทุกข์ผ่านความสุขไปด้วยกัน หลายคนมีไพ่6ดาบหมายความว่าไม่อยากจะเสียใครสักคนหนึ่งไปเลย แล้วมองถึงการที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะด้วย ผ่านเรื่องความรักที่เฮ้ยร่วมเดินทางกันมา รู้จักกันมานานนะครับ มีสิ่งดีนะครับ แล้วก็ผ่านปัญหาชีวิตกันมาด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งไหมเหมือนกับเขาวิ่งอยู่ในความฝันอยู่คนเดียว ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 เนี่ยเหมือนคุณกำลังรักใครสักคนที่เขาเปลี่ยนไปอ่ะจากคนที่เคยเป็นสิ่งที่มันสวยงามจากคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆวางแผนอนาคตไว้ด้วยกัน กลับทิ้งเรานะครับเหมือนกับปล่อยให้เราเนี่ยวิ่งไล่ตามเขาวิ่งไล่ตามความรู้สึกวิ่งไล่ตามเพื่อนในจินตนาการหรือวิ่งไล่ตามความรักความฝันอยู่ฝ่ายเดียว ฉันไพ่6ดาบหมายความว่าเหมือนกับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหมายความว่าคุณผ่านเงามืดด้วยเห็นไหม หมายความว่าคุณเองเนี่ยวิ่งไล่ตามมากๆหรือเดินตามเขามากๆเนี่ยคุณเองก็คงอยากจะบอกคนที่คุณรักแหละว่าถ้าเกิดเราเจ็บมากๆวิ่งตามเขากลับมาแล้วเขาไม่กลับเนี่ยบางทีเรารู้สึกเหมือนกับมันเจ็บเท้าอะนะครับมันเดินตามซากปรักหักพังมันวิ่งตามเขามานานจนตัวเองเนี่ย มันวิ่งมานานจนมีความสุขในตัวของเราเองเนี่ยแหละ ฉะนั้นไพ่เดอะฟูลที่นี่หมายความว่าชาวราศีกุมภ์วันที่ 15-31 สิงหาคมเนี่ยเห็นภาพของคนหนึ่งที่เดินออกมาและใส่เสื้อผ้าที่ดีขึ้น นะครับจากคนที่เดินตามความฝันจากคนที่เดินในความมืดบอด ทั้งหมดทั้งมวลครับมืดบอดหมายความว่า6ดาบหมายความว่าเหมือนเรารักอยู่ข้างเดียวทนเจ็บอยากจะไปต่อกับเขาแต่จะไปเหมือนกับไปแล้วเหมือนกับเขาเจ็บอะไปแล้วเหมือนกับเจ็บเท้าเจ็บตลอดการเดินทาง นะครับต่อให้คุณยังรักเขามองเขาเป็นสิ่งที่สวยงามหรือรักเขาอยู่ก็ตามอะแต่6ดาบเหมือนกับเราวิ่งไล่เขาจนเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยมันได้ความทุกข์ความเสียใจมาตลอด ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้เหมือนกับคุณวิ่งตามความฝันมานานวิ่งไล่ความเจ็บปวดมานานมันผ่านความเสียใจมันผ่านความมืดมันผ่านความเลวผ่านความชั่วร้าย The Fool มันวิ่งจนตัวเองอยู่ได้มันเหนื่อยจนตัวเองอยู่ได้มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร The Fool การหลุดพ้น การมีความสุขด้วยตัวของเราเอง นะครับการเจ็บมากๆเสียใจมากๆจนตัวเองเนี่ยหลุดพ้นไปเลยออกมาจากความทุกข์ออกมาจากความมืดบอดมี The Fool หมายความว่ามีสติมากขึ้นมีสิ่งที่สวยงามมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นจนรู้สึกตัวแล้วว่าการเดินออกมาเนี่ยบางทีมันไม่ทำให้เราเจ็บบางทีมันไม่ได้ทำให้เราตายไม่ทำให้เราทุกข์นะกลับเป็นการที่ The Fool หมายความว่าชาวราศีกุมภ์ช่วงที่15ถึง31สิงหาเนี่ยตัวตนของคุณมีการเดินทางที่มีความสุขมากขึ้น ก็เลยทำให้ว่าช่วงนี้ชีวิตของชาวราศีกุมภ์มีสีสัน มีสีสันหมายความว่ามีการเดินทางใหม่ๆมีกิจกรรมใหม่ๆมีโอกาสพบเจอความสุขในที่ของคุณเช่นการงานขยับขยายชีวิตค่อนข้างจะมีแต่พลังงานที่มีสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตอ่ะ มันผ่านพ้นความทุกข์มันผ่านพ้นความเจ็บความมืดบอดความตายไปแล้วไพ่ใบต่อมาก็เลยทำนายไพ่ของอัศวินถือไม้เท้า หรือ Knight of Wands เข้ามาครับเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขากำลังจุดเทียนอยู่เห็นไหมครับแล้วเหมือนกับมือเขาเนี่ยเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาเนี่ยเคยดับเทียนมันไปเคยจบมันไปเคยเจ็บมันไป ก็เลยตอบว่าอัศวินถือไม้เท้าในที่นี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยเวลาเขาทำร้ายคุณเนี่ยเขามักไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเจ็บไหมคุณจะเสียใจแค่ไหนนะครับคุณจะเหมือนกับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ต้องเอามือมานั่งจับเทียนต้องเอามือมานั่งรอคอยเขานะครับต้องมานั่งอดทนต้องมานั่งแก้ปัญหาทุกครั้งที่เขากลับมาทีไรเนี่ยคุณเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาตลอดหรือว่าเหมือนกับเขาปัญหาให้คุณเสมอ ฉะนั้นอัศวินถือไม้เท้าไปที่3ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ที่เลิกราหรือมีปัญหากันไปเนี่ยคนคนนั้นของคุณเนี่ยกลับมาจุดเทียนอีกแล้ว คนที่ทำร้ายคุณไปดับความหวังดับความสุข นะครับทำร้ายเราทำสิ่งที่เลวร้ายกับเราเนี่ย อัศวินถือไม้เท้าทุกครั้งที่เขากลับมาเนี่ยจะเป็นการกลับมาเพราะผลประโยชน์กลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมาขอ ความสุขกลับมาให้เราช่วยเขากลับมาให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอกินข้าวขอทำนะครับขอทำสิ่งที่เหมือนกับช่วยเหลือเขาหน่อยได้ไหมแต่เวลาเขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาก็ปล่อยให้คุณเนี่ยอยู่ในความเจ็บเจ็บเองก็ต้องรักษาตัวเองผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเจ็บเองก็ต้องหายเองอย่างนี้เลยอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าการกลับมา The Star ครับชาวราศีกุมภ์ช่วงวันที่15ถึง31สิงหาเนี่ยคือดวงของ The Star หมายความว่าดวงมีเสน่ห์มีออร่า ก็เลยทำนายเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านมีโอกาส The Star เห็นไหมมีบุตรมีชื่อเสียงใครโสดอยู่ก็เหมือนกับมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาเมตตานะครับณหน้าทองณเมตตาเลยช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะรับโอกาสใช้คำนี้มีโอกาสที่จะได้รับความหวังใหม่ๆในเรื่องของความรักการเข้ามาช่วยเหลือดูแลการสร้างครอบครัวหรือใครที่รักกันดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสขยับขยายครอบครัวถึงขั้นมีบุตรนะถึงขั้นแบบมั่นหมายนะถึงขั้นจดทะเบียนนะครับวางแผนครอบครัววางแผนชีวิตกันแต่ The Star ที่นี่หมายความว่าคนที่เลิกราคุณไปเนี่ย มันมีไพ่ของ Knight of Wands เข้ามาที่บอกไปครับ ไพ่2ใบนี้นะครับเป็นการกลับมาแบบขอความช่วยเหลือกลับมาเห็นโอกาสกลับมาเสียดายพอคุณดีมีความสุขเนี่ยเขาก็ The Star แล้ว นะครับพอคุณดีมีความสุขเขาก็ The Star หมายความว่ากลับมาเห็นความรักเห็นรู้แล้วว่านี่คือแม่ของลูกนี่คือพ่อของลูกนี่คือครอบครัวนี่คือคนที่ดูแลรักษากันนะ ก็เลยทำนายว่ามีคนรักของชาวราศีกุมภ์ที่เลิกราไปสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ผมทำนายเลยถึงไม้เท้าเขาทำร้ายคุณได้เขาก็ทำร้ายคนอื่นได้และเขาจะเจอปัญหาที่ไรเนี่ยเขาจะกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอโอกาสคุณทุกครั้งเพราะมันเป็นความรักที่เขาต้องกลับมารักษาทุกครั้งเสมอเลยเพราะนี่มันคือไพ่ของสองถ้วย Two of Cup หมายความว่าอะไรครับมัน Two of Cup หมายความว่าคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาผมพูดไป มันคือรักแท้ นะครับมันคือความรู้สึกที่มาจากหัวใจมันคือความรู้สึกที่เหมือนกับต่างคนต่างรู้สึกว่ารักกันนะครับต่อให้เลิกลากันไปต่อให้ทิ้งกันไปนานหรือมีปัญหาอะไรกันมาก็ตามสองถ้วยหมายความว่าการกลับมาบรรจบ แต่คุณเองเนี่ยเหมือนเราให้ความรักจากถ้วยเราไปแล้วอะเททิ้งไปแล้วเทให้ใจไปหมดแล้ว จนใจให้หมากินไปแล้ว เทใจเทความรู้สึกเทเลือดเห็นไหมครับเทความรู้สึกเทความเสียใจเทน้ำตา ไปให้เขาหมดแล้วแล้วเขาเป็นฝ่ายรับอะเขาก็เลยกลับมาขอความรักของคุณกลับมาคืนดีกลับมารักกันเลยเพราะนี่คือรักแท้ของเขาเขาเลยกลับมาหาคุณเพราะความรู้สึกด้วยแหละเขาเข้าใจความเจ็บปวดของคุณเขาเลยกลับมาครับ แต่คุณเองเนี่ยมีไพ่ของ The Star เข้ามากับไพ่สองถ้วยเลยทำนายว่าชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมคนที่ไม่ยอมกลับไปเจ็บหรือคนที่เหมือนกับผ่านความทุกข์ผ่านความฝันที่มันร้ายๆมาแล้วอะ คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บแล้วนะเพราะคุณเดินออกมาไกลกว่าที่จะเจ็บอีก The Fool หมายความว่าคุณผ่านเดินออกมาไกลมากพอแล้วถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลมากพอหมายความว่าใครที่เลิกลาคนรักไปเกิน6เดือนหรือเกิน7เดือนหรือเกิน1ปีไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินออกมาจากความรักที่มันแย่ๆแบบนี้แย่จนรู้สึกเหมือนกับเราตัวเล็กเหลือเกินอะเวลาอยู่กับเขาแย่จนรู้สึกเหมือนกับเราหายไปเขาก็ไม่ตามเขาปล่อยให้เราเสียใจเขาปล่อยให้เราเจ็บปวด เขาปล่อยให้เราวิ่งตามเขาลองหายไปดูซิ ลองเดินออกมาดูซิ คุณเดินมาออกมาแล้วครับมีความสุขมากขึ้นฉันไพ่ไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดเราเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้แล้วอะเดินออกมาไกลแล้วอะเราอย่าจงอย่าหันกลับไปอีก เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่า2ถ้วยกับ The Star หมายความว่าดวงคุณมีคุณค่า ชาวราศีกุมภ์ท่านผมขอทำนายเลยว่า The Star กับ2ถ้วยหมายความว่าดวงมีโอกาสพบเจอความรักรักแท้คู่รัก นะครับถึงขั้นมาเมตตาเราถึงขั้นมาเป็น2ถ้วยหมายความว่าคู่แท้รักแท้ที่เขาเนี่ย ดูแลและเห็นคุณค่าคุณวางแผนสร้างครอบครัวกับคุณนะครับไม่ใช่ทิ้งเราไปยามทุกข์ไม่ใช่ทิ้งเราไปโดยการที่เป็นไพ่7ดาบ6ดาบกับ7ดาบเดี๋ยวเป็นไพ่ของการร้ายแรงเหมือนกันนะหลายคนรักเขามากแหละไว้ใจเขาด้วยซ้ำแต่7ดาบหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันว่างเปล่าเหมือนกับไพ่ทุกอย่างเขียนข้อความไปหาเขาทำสิ่งดีกับเขามา มองถึงความฝันด้วยการมองถึงการเป็นครอบครัวด้วยกันหลายคนถึงขั้นมองการแต่งงานการวางแผนครอบครัว แต่สุดท้ายฟินถือดาบ มันเหมือนกับการ7ดาบหมายความว่าคนรักนอกใจคนรักเหมือนกับทิ้งเราไปให้ว่างเปล่าเลยกับฉีกเรื่องราวของเราทิ้งกับฉีกทุกอย่างโดยการนอกใจโกหกหลอกลวงหรือหักหลังกันน่ะมองว่าเราไม่ดี นะครับแต่เพิ่งมาคิดได้ตอนที่คุณเนี่ยเป็นกระดาษเปล่าฉีกกระดาษทิ้งฉีกเรื่องราวทิ้งแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์หลายท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยเหมือนคุณมีความสุขคุณทิ้งความทุกข์คุณควรจะมีความสุขไพ่ใบนี้แค่บอกแบบนั้นและการทำนายคุณแบบนั้นเลยว่าคุณจะพบเจอตัวตนของคุณคุณจะมีความสุขในตัวของคุณเองได้นะแค่เพียงแค่อย่ากลับไปจดจำเรื่องราวที่ไม่มีค่า อย่ากลับไปมองกระดาษเปล่าที่เคยเขียนเรื่องราวไปแล้วอะแล้วเหมือนกับสุดท้ายอะถ้าเขารักเราหรือว่ามองเห็นเรื่องราวตรงเนี้ย เขาจะไม่ทิ้งเราแบบเนี้ย ฉะนั้นสิ่งที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการกลับมาขอโอกาสกลับมาผลประโยชน์แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย 7 ดาบ จะกลับไปเขียนเรื่องราวอีกไหมจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวกลางหนังสือที่เคยรักกันอยู่หรือเปล่า ฉัน7 ดาบในที่นี้หมายความว่าคุณเคยเป็นความรักที่ดีต่อกันเป็นหนังสือเล่มเก่า เคยมีความสุขเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำสิ่งดีร่วมกันมาปรึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็มีนะวางแผนถึงการเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตกันเลย แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นไพ่7 ดาบอยู่ๆก็เปลี่ยนอยู่ๆก็มองเป็นผลประโยชน์อยู่ๆก็นอกใจโกหกหลอกลวงกันไป ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านเลยว่าถ้ามันไม่ใช่รักแท้อย่าเอากลับมาถ้ามันคือสิ่งที่ไม่ดีการกลับมาผลประโยชน์การกลับมาทำร้ายเราอีกเนี่ย ส่งคลิปนี้บอกเขาเลยว่าอย่ากลับมาเลยถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลย ฉะนั้นมาดูไพ่ของชาวราศีกุมภ์ที่จะเกิดขึ้นดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนสิงหาคมและการแนะนำอย่างที่บอกไปครับมีไพ่ของ The Judgment เดือนสิงหาคมวันที่ 15-31 ชาวราศีกุมภ์มีข่าวดีนะจากทางไกล จากการสื่อสารโซเชียลนะครับแล้วก็ช่วงนี้การงานหรือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับมีเสน่ห์มีข่าวดี The Star เกิดขึ้นมาถึงขั้นมีบุตรหรือว่าคนเข้ามาช่วยเหลือลาภลอยเล็กๆน้อยๆชื่อเสียงมีเสน่ห์ขึ้นในช่วงนี้ นะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นในช่วงของสิ้นปีปลายปีเนี่ยตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาแล้วมันเหมือนกับต้นปีหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันทุกข์มาเยอะ ก็เลยตอบว่า The Judgment ใบนี้หมายความว่าการได้รับความอวยพรการได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรจากพระเจ้าพรจากศาสนาที่คุณนับถือ มันดลบันดาลให้คุณเนี่ยมีอะไรที่มันต้นไม้งอกเงยอ่ะออกดอกผลิผลอะไรเงี้ยขึ้นมาเลยครับ ก็เลยทำให้ว่า The Judgment หมายความว่าชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณมีโอกาสได้รับความสุขการหลุดพ้นไปเจอสิ่งที่เป็นเงินทองมีชีวิตมีคุณค่ามีการเริ่มต้นไม้ใหม่ๆเริ่มต้นความรักปลูกฝังที่ มั่นคงมากขึ้นเจอความรักแท้เจอคู่แท้ แต่คนรักที่เลิกลาไป The Judgment ที่นี้ผมขอตอบไปก่อนเลยใครที่เลิกลาคนรักไปไม่เกินเวลาที่ผมพูดไปเนี่ย The Judgment คือยังกลับมาแน่นอนแหละยังไงเขาก็กลับมานะต่อให้เลิกลากันไปนานก็ตามเขากลับมาอยู่แล้วแต่ The Judgment มันคือการกลับมาเพราะเหรียญ กลับมาเพราะคุณขอพรเอาไว้กลับมาเพราะเหมือนกับคุณเคยช่วยเหลือเขาเขาติดค้างคุณเขาเลยกลับมาถึงขั้นแบบขอความช่วยเหลือผลประโยชน์ที่ผมพูดไปครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาชาวราศีกุมภ์ท่านไพ่ใบนี้คือการแนะนำ Eight of Wands หรือหนึ่งไม้เท้า เชื่อมั่นครับโฟกัสในการกระทำของตัวเองโฟกัสเรื่องการงานการเงินชีวิตของเราทำให้ดีที่สุดอะ เหมือนกับคติพจน์ตอนผมเรียนมัธยมอะ ทำวันนี้นี่ดีที่สุดแต่ทุกอย่างมันก็จะดีเองฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าที่หมายความว่าให้เชื่อมั่นในการกระทำของคุณเชื่อมั่นในรักแท้ที่คุณเคยให้ใครสักคนหนึ่งไปครับ เคยตามเขาแล้วเคยทำทุกอย่างแล้ว ถ้ารักเขาแล้วรักษาเขาไม่ได้เนี่ยหนึ่งไม้เท้าบอกว่าคุณไม่ใช่หมอก็ต้องปล่อยเขาไป สุดท้ายความรักของคุณที่คุณเชื่อมั่นหรือเคยทำอะไรในมันเนี่ย มันก็จะกลับมาจุดไฟใหม่กลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณกลับมาเพราะรักแท้จะกลับมาหาคุณให้คุณเลือกแต่คุณจะจุดไฟไหมแต่คุณจะ แก้ไขความเจ็บปวดปัญหากันและกันหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น และ Eight of Wands บอกชาวราศีกุมภ์เลยว่าคุณมีข่าวดีเกิดขึ้นมาเรื่องของการงานชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นหรือเรื่องของความรักที่ตอนนี้คุณมีความรักที่ดีอ่ะ ทำนายให้แบบนี้ว่ามีโอกาสที่พบเจอความรักแท้คู่แท้การมั่นหมายการมีบุตรการมีครอบครัวด้วยซ้ำคู่ชีวิต ทำไมพูดคู่ชีวิต The Justice มันผ่านรองเท้าที่มันไม่ใช่ของเราอะมันผ่านการเดินทางที่เจ็บปวดมานานและ The Justice หมายความว่าพบเจอความสัญญาพบเจอคู่แท้ รักแท้บุพเพสันนิวาสที่คุณรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ เขากลับมาเพื่อปกป้องคุณเขามาดูแลคุณเขามาช่วยเหลือคุณและเป็นความรักที่ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใครเคยผ่านอะไรมา เขาดูแลคุณเขารักคุณ Love me love my dog รักคุณที่คุณเป็นไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาเคยแต่งงานกับใครเป็นยังไงก็ตามหรือเคยมีชีวิตที่ล้มเหลวแค่ไหนเสียใจแค่ไหน เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะดูแลคุณดูแลครอบครัวดูแลบ้านให้มันดีที่สุดครับใช้ King of Cup ได้ทำนายว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่อบอุ่น ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนรักที่เป็นต่างชาติต่างภาษาที่บุพเพสันนิวาสดลบันดาลให้เขาเรียกว่าอะไรอะจุดจุดหนึ่ง คู่กันแล้วมันมีด้ายแดงอะผูกโยงกันไว้ที่ต้องมาผูกเจอต้องมาตั้งเจอกันอะตามหลักรักแท้ตามหลักบุพเพสันนิวาส นะครับตามหลักคู่แท้นั่นเองก็เลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์คุณมีคู่แท้นะแต่คุณจะพบเจอรักแท้ที่บุพเพสันนิวาสด้วยนะครับส่วนบุพเพอารวาสเนี่ยนะครับไพ่7ดาบกับ6ดาบ คนที่ทำร้ายคุณหรือนอกใจคุณไปสุดท้ายก็จะกลับมา The Justice กลับมาให้คุณนะกลับมาให้คุณใส่รองเท้าแล้วแต่คุณไม่กลับไปใส่หรอกคุณรักไหมคุณรักนะ แต่รักแท้มีแค่ครั้งเดียวรองเท้าคู่นี้เราชอบมันมากเลยแหละแต่เราใส่แล้วมันเจ็บอะ ก็เหมือนกับไพ่ The Justice ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์เนี่ยจะกลับมาเพราะรักแท้แหละ จะกลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีแต่คุณเดินมาไกลแล้วแต่คุณไม่กลับไปเจ็บอีกนะครับยังรักยังผูกพันอยู่ แต่มันเจ็บเกินกว่าจะทนเพราะ6ดาบคือเดินออกมานานมากกว่าจะออกมาได้เนี่ยกว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลาได้เนี่ย ที่ยอมรับว่าไม่มีเขาเนี่ย มันเจ็บมันร้องไห้นะครับมันเสียใจแค่ไหนมันพยายามเดินตามเขามันเหนื่อยแค่ไหน ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่า Goldilocks นะครับหมายความว่าอยากให้คุณเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่คุณควรเจอ โฟกัสกับการกระทำของคุณอยู่กับคนที่เขารักคุณ นะครับแม้ว่าคนคนนั้นเคยรักคุณแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเขาจะกลับมา หาคุณนะกลับมาเชื่อมโยงกันกลับมาเข้าใจกันกลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมแต่คุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณรักคนคนนี้อยู่หรือเปล่าคุณจะให้เขากลับมาในชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่า ฉันไพ่ Oracle หมายความว่าจงทำเดือนนี้ให้ดีที่สุดจงทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขดีกว่าโฟกัสการงานการเงินชีวิตตัวเองดีกว่าอยู่กับคนที่เขาเคยรักคุณแต่วันนี้ เขาลืมไปแล้วว่าเราเคยอยู่ด้วยกันเขาลืมความสุขลืมสิ่งดีของกันและกันไปแล้วอะเพราะฉะนั้นสิ่งดีที่คุณมีเนี่ย มันเกิดจากตัวคุณนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ผิดเลยที่คุณจะมีความสุขคุณจะมีสิ่งดีให้กับตัวคุณเองบ้างแล้ว อะไรที่เคยให้เขาไปแล้วเขาไม่เห็นค่าอย่างน้อย เขากลับมาอยู่แล้วครับแต่คุณเนี่ยไม่ต้องกลับไปอยู่กับความทุกข์แล้วประมาณนั้น ก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ